วันนี้อยู่กับคอนเทนต์ทำนายนิสัยคนดังจากวันเดือนปีเกิดถึงคิวของคนที่เกิดวันที่ ต้องบอกก่อนเลยว่าคนคนนี้เป็นคนที่คิดเยอะมาก เป็นคนที่ใช้ความคิดความอ่านใช้มันสมองใช้ประสบการณ์ใช้ความรู้ทุกอย่างเลยเนี่ยในการดำเนินชีวิตแล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยจะต้องมี choice 2 choice มี A กับ B เสมอในการใช้ชีวิตว่าถ้าไม่ได้ A แล้ว B จะเป็นยังไงไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องอะไรก็แต่เพราะเขาเป็นคนที่ชอบความชัดเจนมากไม่ชอบการเอาเปรียบแล้วก็ชอบความตรงมาตรงไปชอบความยุติธรรมแล้วก็เป็นคนที่เพ้อฝันง่ายอันนี้เป็นคนที่แบบอ่อนไหวง่ายหวั่นไหวง่ายเพ้อฝันง่ายเป็นคนที่แบบจินตนาการล้ำเลิศอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ชอบหยุดนิ่งชอบหากินหาช่องทางคือแบบตรงไหนที่เป็นโอกาสตรงไหนที่เป็นเงินตรงไหนที่เป็นงานอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบจะวิ่งเข้าไปหาเสมอๆก็โดยรวมแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะเพ้อฝันแล้วก็เป็นคนที่ชอบหาโอกาสให้ตัวเองไปดูกันซิว่าคนดังท่านใดที่อยู่ภายใต้วันเดือนปีเกิดนี้เราจะมาเฉลยกันแล้ว คิมฮันบินต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่แฟนคลับของเกาหลีซีรีส์หรือว่า K-POP เท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ว่าคนคนนี้ก็คือมีนิสัยอย่างที่บอกสำหรับคนที่เกิดเดียวกับคิมฮันบินหรือมีวันเดือนปีเกิดนี้ใช่ไหมมีวันเดือนปีเกิดนี้หรือมีเพื่อนวันเดือนปีเกิดนี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างได้ว่าสิ่งที่ผมทายไปเนี่ยตรงไม่ตรงใช่ไม่ใช่ยังไงหรือใครที่เป็น FC ถ้าสิ่งที่ผมพูดไปตรงหรือไม่ใช่หรือมีอะไรที่มันแบบขัดแย้งกันสามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เช่นเดียวกันขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคอนเทนต์นี้พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหรือถ้าเห็นคอนเทนต์นี้มีประโยชน์จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับก่อนจากกันท่านสามารถชมคอนเทนต์เก่าๆของเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ